นี่เพื่อนๆเป็นไงพิซซ่าของเราอะโดยใช้แป้งโกกิอย่างเดียวเลย น่ากินไหมเหมือนพิซซ่าที่เขาทำเลยไหมเป็นยังไงแบบเดี๋ยวลองมาหันดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงอะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรให้ดูกันแล้วเราลองมาลุ้นกันว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าแต่อย่างแรกอะเรามาก่อไฟกันก่อนเลยเนาะนี่ทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนี่ แป้งโกกิ ทุกบ้านน่าจะมีเนาะหรือถ้าไม่มีก็ไปซื้อมาจากตลาดอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอาแป้งโกกิไปทำเมนูอะไร นี่เลยเราแกะซองให้หมดเลยแล้วเราก็เทใส่ถ้วยให้หมดเลยเนี่ย นี่เลยใส่น้ำไปนิดนึง นี่แล้วก็น้ำมันพืชสัก2 ช้อนเนาะ ใส่ลงไปเลยอันนี้แล้วเราก็เอาที่เราผสมเข้าไปอะ ตีให้มันเข้ากันให้หมดก่อนเลย ทุกคนแต่ก่อนจะทำอะเราเอาน้ำมันพืชอะเทใส่กระทะเทฟลอนไปก่อนเลยเนาะเดี๋ยวมันจะติดเราก็มาเตรียมของกันก่อนเลยเนาะอันเนี้ยที่เราผสมเมื่อกี้เราก็นวดนวดนวดไปให้มันเข้ากันก่อนเลย ทุกคนที่ว่าแป้งอะที่เราเตรียมไว้เนาะตอนนี้มันก็เข้ากันแล้วเป็นก้อนเหนียวพอแล้วเราก็เอามาวางเลยเราก็กดให้มันเป็นแผ่นๆเลยแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยบี้บี้บี้ให้มันแบออกมา หรือถ้าไม่รู้ขนาดไหนก็เอากระทะเรามาใส่ไว้เลย เนี่ยเราใส่ไว้ปุ๊บแล้วเราก็แบแบแบให้มันเนี่ยเนาะให้มันเต็มกระทะไปเลยมันจะได้บางๆพอดีพอดีเราก็เอาส้อมเนาะเนี่ยจิ้มมันไปเลยจิ้มให้ทั่วแป้งไปเลยเนี่ยทุกคนอันนี้ไฟเราก็ได้แล้วแต่มันจะแรงไปหน่อยนะเราก็คอยดูดีๆแล้วมันไหม้ไว เรากระทะเราตั้งเลยลืมบอกไปเนาะ มันจะซุกไวซุกช้าอยู่ที่ไฟของทุกคนด้วยเพราะไฟแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ใช้เตาแก๊สบางคนก็ใช้เตาถ่านแต่นี่เลือกใช้เตาถ่านเนี่ยตอนนี้ทุกคนพอเดาออกกันบ้างยังว่าทำอะไรอะบอกให้ก็ได้อันเนี้ยเขาเรียกว่าพิซซ่าโดยเราใช้แป้งโกกิเราไม่ต้องไปใช้แบบที่เขาทำกันเลยลองดูว่ามันจะกินได้หรือเปล่าหรือมันจะออกหน้าตาเป็นยังไงอะ เดี๋ยวรอดูตอนเซตกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงก็เฉลยให้ทุกคนฟังกันแล้วเดี๋ยวต่อไปมาลุ้นกันว่ามันจะได้หรือเปล่าว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าสำหรับพิซซ่าของเราเนี่ยนี่ทุกคนตอนนี้แป้งเราก็ได้แล้วเนาะเรานี่เลยเราก็กลับฝั่งมันเลยกลับฝั่งเอาอีกฝั่งนึงขึ้นมาแล้วอีกฝั่งนึงลงไปแล้วเราก็เริ่มนี่เลยเริ่มใส่เครื่องปรุงมาเลย มายองเนสนี่นะเราโรยไปเลยเอาที่เราชอบอะเราชอบใส่กินเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปเท่านั้น นี่เราเอามะเขือเทศ เราใส่ซอสมะเขือเทศเลย หรือถ้าใครชอบซอสพริกด้วยก็ใส่ซอสพริกไปด้วยก็ได้แต่ผมไม่ใส่เนาะนี่เราปุ๊บเราก็เอาช้อนนะมาคนให้หน้ามันเต็มเลย พอเราใส่ซอสไปปุ๊บเราใส่เลยชีสเราโรยหน้าไปเลย อันนี้เตรียมมาน้อยไปหน่อยเนาะถ้าทำกินงานก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ นี่แล้วเราก็ ใส่นี่มะเขือเทศกับสับปะรด อันนี้เราจะทำเป็นหน้าฮาวายเอียนเนาะ ไม่รู้ทุกคนชอบกินหรือเปล่า นี่แล้วเรามีอีกอย่างหนึ่ง ไส้กรอก เราใส่ไปเลย แต่ถ้าใครมีชีสอีกอะเอาชีสโป๊ะหน้าอีกรอบก็ได้ มันก็จะดูน่ากินดูเหนียวๆแหละ แต่นี่ไม่มีแล้วเนี่ยพอเราใส่เครื่องปรุงครบปุ๊บเราเนี่ยเอาฝามาปิดไว้เลยปิดไปประมาณ10 นาทีอะหรือลองดูก็ได้ถ้ามันซุกพอได้แล้วก็เอามาออกได้เลย แล้วลองมาดูกันเนาะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะเดี๋ยวจะลองมาพอเซ็ตเราจะมาเปิดให้ดูพอเราตั้งได้สักหน่อยเนาะเรานี่เลยเราเปิดมาใส่นี่ก่อนออริกาโน่ ไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดหน่อย นี่ ใส่หอมๆอะ มันจะกินเหมือนพิซซ่าที่เรากินตามร้านพิซซ่าฮัทเลย แต่ไม่เคยไปกินกับเขาหรอก ไม่มีตังค์ แต่เราปิดฝาไว้เหมือนเดิมแหละ แล้วก็รอมันสุกแล้วคราวเนี้ย นี่เพื่อนๆ เป็นไง พิซซ่าของเราอะ โดยใช้แป้งโกกิอย่างเดียวเลย น่ากินไหม เหมือนพิซซ่าที่เขาทำกันเลยไหม เป็นยังไง แบบ เดี๋ยวลองมาหั่นดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ นี่ทุกคน ทุกคนดู นี่เดี๋ยวเราเอาใส่จานเลย ดูนะว่าชีสจะยืดไหม นี่เป็นไงทุกคน พิซซ่าของเราอะ นี่ดู คอยดูนะว่าชีสจะยืดไหม นี่นะ ขนาดเราใส่นิดเดียวนะ มันยังยืดเลยอะ โห ร้อนๆ เลย เดี๋ยวมากินกันให้ดูเลย อื้อหือ ใช้ได้เลยทุกคน โคตรอร่อยอะ ถ้าอย่างงั้นก็ลองไปทำกินกันดูนะ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ